ทำไมพระอาจารย์จะต้องไปช่วยเหลือคน บางคนบอกว่ามันใช่กิจสงฆ์เหรอ กิจสงฆ์ควรจะเรียนสองอย่างเขาบอก คันถธุระ กับวิปัสสนาธุระคือเรียนด้านทฤษฎีปริยัติ แล้วก็ภาคปฏิบัติของพระคุณจะปฏิบัติอะไรถ้าคนทุกข์ยากอยู่ข้างหน้าแล้วคุณไม่ช่วยเหลือ คุณไม่ได้ฝึกเมตตาเลยเหรอ คุณไม่ได้ฝึกกรุณาเลยเหรอปฏิบัติคืออะไรนั่งหลับตาดูลมหายใจ แล้วก็บอกว่าตัวเองไปเห็นโน่นเห็นนี่เหรอ ไร้สาระ สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณธรรมในตัวคุณน่ะที่คุณต้องยกมันขึ้นมาให้ได้ถ้าคุณจะเป็นพระแต่คุณขาดเมตตาและขาดกรุณาเป็นพระไม่ได้หรอกคนทุกข์ยากอยู่ข้างหน้าอย่าว่าแต่คนเลยสัตว์เดรัจฉานลำบากเรายังช่วยเพราะนั่นคือการฝึกปฏิบัติผ่านการฝึกเมตตาและกรุณา ซึ่งมันไม่ใช่ทฤษฎีแต่มันคือการอบรมจิตโดยตรงมันไม่ใช่กิจของพระอะไร มันเป็นทั้งปริยัติและปฏิบัติในตัว มันไม่ใช่ปริยัติแบบไม่ท่อง ความเมตตาคือนี่คือนี่ ความกรุณาคือนี่คือนี่ไม่เมตตาคือความรู้สึกในใจของเราเลยที่อยากจะช่วยเหลือเขาพ้นทุกข์ กรุณาคือขวนขวายลงมือทำไปเลย ที่ช่วยเขาให้พ้นจากทุกข์ เห็นไหม ในขณะเดียวกันเราเรียนรู้สิ่งที่เกิดขึ้นในใจเรา ไปด้วยในตัว อันนี้ต่างหาก คือกิจของพระถ้าใครบอกไม่ใช่กิจของพระพระอาจารย์บอกเออก็เป็นกิจก็แล้วกัน
มองดูพระธรรม
ตั้งมั่นที่ฐานกาย จนไปรู้จริงเรื่องดับทุกข์ ปันอาหารกายให้คลายทุกข์ ปันอาหารใจให้เปี่ยมสุข ปันอาหารกายช่วยบรรเทา ปันอาหารใจคลายเศร้าออกจากใจ ปันอาหารกายให้คนอื่นอิ่ม ปันอาหารใจให้ใจเราเปี่ยมล้น ดึงคนให้กลับมารู้สึกตัว มองการสร้างคน แก้ปัญหาอย่างยั่งยืน นี่คือความงดงามของการเผยแพร่ธรรมะในรูปแบบของพระครูบวรวีระวงศ์ หรือพระอาจารย์คันชิต อกินจโน แห่งวัดวีระวงศาราม จังหวัดชัยภูมิ ไปฟังแนวคิดและวิธีธรรม กับการเข้าถึงใจคนอย่างลึกซึ้ง การแบ่งปันความสุข วิธีปฏิบัติสมาธิ และวิปัสสนากรรมฐาน ด้วยการแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งปวง ท่านทำยังไง ท่านทำอะไร ถึงได้มีคนศรัทธาท่านอยู่ทั่วประเทศ
อาตมาภาพชื่อว่าพระครูบวรวีระวงศ์ หรือพระอาจารย์คันชิตอกินจโน เป็นเจ้าอาวาสวัดวีระวงศาราม พอดีมีหลวงตารูปหนึ่งหลวงตาโกศลเนี่ยอยากจะสร้างวัดแล้วท่านก็มาเริ่มสร้างวัดที่เนี่ยท่านก็เลยไปขอชื่อสมเด็จมหาวีระวงศ์มาตั้งชื่อวัด ตั้งชื่อเป็นเกียรติแก่สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ วัดสัมพันธวงศ์ซึ่งท่านเป็นประธานสงฆ์คณะธรรมยุตภาคอีสานแล้วก็ขอให้พระอาจารย์เป็นเจ้าอาวาสให้ทีนี้ตอนอาจารย์เข้ามาดูเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยมีศาลาเก่าๆอยู่หลังหนึ่งประตูหน้าต่างอะไรก็ไม่มีพอดีพระอาจารย์ไปสอนที่ยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สอนกรรมฐานที่นั่นญาติโยมก็เลยตามมาส่ง มาเห็นศาลาเล็กๆหลังนั้นแล้วก็ถามว่าอาจารย์พระอาจารย์พักที่ไหน ก็เลยบอกกางเต็นท์นอนในศาลานี่แหละคือตอนนั้นเนี่ยมันมีแค่สังกะสีสองใบ สองแผ่นอะ กันหมาเข้า เท่านั้นเองจนญาติโยมพระอาจารย์ร้องไห้อะบอกพระอาจารย์อยู่ลำบากขนาดนี้เลยบอก พวกเรามาช่วยกันสร้างวัดให้พระอาจารย์กันเถอะ เราตั้งใจสร้างวัดแห่งนี้ขึ้นมาเนี่ยตั้งใจใช้เป็นสถานที่อบรมเป็นสถานที่อบรมเป็นสถานที่เผยแผ่ธรรมะของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะเรื่องการเจริญสติ ช่วงนั้นเราทำงานต่อสู้กับยาเสพติดประกาศสงครามกับยาเสพติดต้องใช้สถานที่ วัดบ้านพลังบ้าง ตามโรงเรียนต่างๆบ้างเพื่อจะอบรมนักเรียนเพื่อเพื่อป้องกันเรื่องยาเสพติดกันพอเรามาสร้างวัดที่เนี่ยเราก็เลยตั้งใจเลยว่า ต้องการทำให้สถานที่แห่งนี้เป็นที่ ที่อบรม ให้กับหน่วยราชการเอกชนแล้วก็ประชาชนนักศึกษานักเรียนทั่วไปเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีแนวคิดเรื่องการสร้างวัดให้เหมาะกับการที่จะใช้ในการอบรม แล้วก็มีที่พักมีที่พักทั้งของญาติโยม ที่ต้องการที่มาอยู่ปฏิบัติธรรม แล้วก็มีที่พักสำหรับนักเรียนนักศึกษา ที่มาเป็นคณะใหญ่ๆแล้วก็ทำไว้สำหรับกระบวนการนี้โดยเฉพาะแล้วก็ ระบบน้ำระบบอะไรเราก็เตรียมเตรียมพร้อมไว้หมดละ คือจริงๆแล้วเนี่ยพระไม่ได้มีหน้าที่แค่บิณฑบาตไม่ได้มีหน้าที่แค่ทำพิธีกรรมให้กับชาวบ้านแต่พระเราเนี่ย มีหน้าที่ในการศึกษาธรรมะแล้วเมื่อเราศึกษาธรรมะแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เราจะทำยังไงให้ธรรมะที่เราศึกษาและเข้าใจนั้น เป็นคำตอบให้กับสังคมมากขึ้นคือเป็นคำตอบในลักษณะที่ว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่พึ่งในวันเวลาแห่งความทุกข์ยากลำบากใจของเขาอันนี้คือเรื่องสำคัญที่สุดในแนวคิดของเราที่ทำทำวัดขึ้นมา เพื่อเป็นสถานที่อบรม อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าพระอาจารย์เนี่ย ตั้งแต่บวชมาเนี่ยเราก็มีครูบาอาจารย์เนาะ ครูบาอาจารย์ของพระอาจารย์คือหลวงพ่อคำเขียนสุวรรณโน วัดป่าสุขโตเนี่ย ท่านก็เป็นพระวิปัสสนาจารย์ ที่ท่านอบรมให้กับญาติโยมพาญาติโยมปฏิบัติธรรม เราก็ถูกหล่อหลอมมา จากพ่อแม่ครูอาจารย์ของเราว่า เราต้องทำงานในการที่จะเผยแผ่ธรรมะแล้วก็อบรมธรรมะ แนวคิดพวกนี้เป็นแนวคิดที่เราได้รับจากพ่อแม่ครูอาจารย์เราด้วย อีกส่วนหนึ่งเนี่ยพระอาจารย์เนี่ยก่อนหน้าที่จะพบหลวงพ่อคำเขียนพระอาจารย์เนี่ยไปอยู่สวนโมกมา สวนโมกที่ชัยยาที่สุราษฎร์ธานี กระบวนการที่เราไปเห็นน่ะ ที่เราไปเห็นกระบวนการที่สวนโมกเขาทำงานทำหน้าที่ของเขาอะ เป็นแรงบันดาลใจอย่างมากเลยในการที่ท่านหลวงปู่พุทธทาสแล้วก็ทีมงานของท่านเนี่ย ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นแหล่งแห่งการเผยแผ่ธรรมะ ที่ถือว่ามั่นคงมากความประทับใจตรงนั้นด้วยที่ทำให้พระอาจารย์อยากจะเมื่อสร้างวัดก็อยากทำให้วัดเนี่ยเป็นสถานที่เผยแผ่ และเป็นสถานที่อบรมให้คำตอบกับชาวบ้าน ให้คำตอบกับประชาชนในเรื่องของธรรมะเป็นที่พึ่งได้อย่างไร เพราะฉะนั้นงานพระอาจารย์ในแต่ละงานก็จะอิงออกจากธรรมะ เพื่อที่จะไปช่วยเหลือชาวบ้านในแง่มุมต่างๆนั่นเอง
ท่านได้นำสิ่งที่ท่านเรียนมาประยุกต์ใช้กับการเผยแพร่เพื่อประโยชน์กับชาวบ้านได้ดีจริงๆเลยนะครับ ช่วงหน้ามาฟังความคิดความอ่านของท่านกันต่อนะครับ
มองดูพระธรรม มองดูพระธรรม
ความสามารถรอบด้านอย่างนี้ก่อนบวชท่านเคยฝันว่าอยากทำงานอะไรบ้างครับเนี่ย แล้วอาชีพที่ท่านฝันมามันใช้กับตอนเป็นพระได้จริงๆเหรอครับ
มันน่าจะเป็นแรงบันดาลใจจากสมัยเป็นเด็กอะเนาะ เพราะว่าจำได้ว่าตอนประถมเนี่ยอยากเป็นครู ตอนม.ต้นอยากเป็นหมอ พอม.ปลายเนี่ยอยากเป็นสถาปนิก พอเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยอยากเป็นผู้กำกับหนัง แต่สุดท้ายเป็นพระ แล้วพอเป็นพระเนี่ยเราได้ทำทุกอย่างเลย พระอาจารย์เป็นครูสอนวิชาพุทธศาสนาในโรงเรียนด้วย อย่างที่สองอาจารย์อบรมให้คณะครูในจังหวัดชัยภูมิ มีหลักสูตรการสอนพุทธศาสนาอย่างไร ให้เป็นที่น่าสนใจสำหรับนักเรียน แล้วก็มีหลักสูตรเพื่ออบรมครูสอนวิชาพุทธศาสนาด้วย พอมาเป็นอยากเป็นหมอใช่ไหม ก็ปรากฏว่าพระอาจารย์ก็ทำการ อบรมหมอพยาบาล เรื่องการดูแลผู้ป่วยระยะท้าย ที่ดูแลคนไข้อย่างไร ด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ ทุกเดือนก็จะมีหมอมีพยาบาลเข้าอบรมที่นี่ ก็กลายเป็นหมอไปอีก <laughs> ทีนี้พออยากเป็นสถาปนิกใช่ไหม ที่เห็นในวัดทั้งหมดเนี่ยเราก็ออกแบบเอง ส่วนเป็นผู้กำกับหนังก็ตอนหลังมาเนี่ยพระอาจารย์ก็ทำคอร์สเรื่องสืบค้นความดีผลิตสื่อคุณธรรม สอนนักเรียนในการที่จะถ่ายภาพนิ่ง ถ่ายภาพเคลื่อนไหว แล้วก็ใช้โปรแกรมในการตัดต่อ ทำสารคดี ให้เขาไปค้นหาความดีในชุมชน เรื่องราวดีๆในชุมชน สถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็บุคคล ดีๆ บุคคลตัวอย่าง ที่เขาจะมองเห็นด้วยด้วยใจของเขาเองว่า เป็นคนดีที่เขาอยากนำเสนอ จริงๆแล้วพระอาจารย์อยากจะบอกว่าทั้งหมดมันเกิดจากกรรมฐาน เพราะเราเข้าใจว่าคนเรานั้นเป็นทุกข์ด้วยเหตุใด แล้วเราจะสามารถพาเขาออกจากทุกข์ได้อย่างไร คนเรามีทุกข์ทั้งทุกกายทุกใจ ทุกกายเราจะบำบัดกันอย่างไร ทุกใจเราจะสอนให้เขาเข้าใจกับมันและยอมรับ จากนั้นปล่อยวางกับมันได้อย่างไร อันนี้คือความเข้าใจโดยพื้นฐานของกรรมฐานที่เราเรียนรู้ ทีนี้ถามว่าอาจารย์ทำแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องดูมันคนละเรื่องเลยนะจริงๆแล้วเรื่องการสอนการอบรมครูใช่ป่ะอันนี้เราใช้วิชากรรมฐานอยู่แล้วใช้ความรู้เรื่องของพุทธประวัติบวกกับการที่พระอาจารย์ชอบใช้สื่อเรามีสื่อสื่อการสอนอย่างสมมติว่าอาจารย์อยากจะสอนให้เด็กเข้าใจว่าในสมัยก่อนนู้นเนี่ยเขามีพวกฤาษีโยคีทรมานตนอย่างไรอย่างเงี้ยเราก็มีเราก็มีภาพสื่อพวกนี้อยู่แล้ว ใช่ไหมเราก็โหลดมาแล้วก็เอามาฉายให้เด็กดูให้เขาเห็นภาพจริงๆเรามีภาพให้เห็นว่าแนวคิดก่อนพุทธศาสนาจะเกิดเนี่ยมันมีแนวคิดเรื่องโยคีฤาษี มีชีวิตกันอย่างไรปฏิบัติกันยังไงซึ่งในอินเดียเนี่ยทุกวันนี้มันก็ยังมีอยู่ ซึ่งมันทำให้เกิดความน่าสนใจ แล้วก็สอนครูว่าเราสอนพุทธประวัติหรือว่าสอนพุทธศาสนาใช้หลักการแห่งการใช้อริยสัจเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่แค่มองว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอะแต่เราต้องแตกให้ได้ว่าตัวทุกข์เนี่ยคือปัญหาของเขาอะมันคืออะไร ธรรมะบทใดที่จะพาเราไปเห็นปัญหานั้น ธรรมะบทใดที่จะพาเราไปสู่การดำเนินชีวิตให้พ้นจากทุกข์นั้นได้มันก็ต้องสอนในลักษณะแบบนี้ให้เขาเข้าใจกระบวนการในเรื่องการอบรมหมอพยาบาลอย่างเงี้ย เราก็ใช้หลักการของกรรมฐานนั่นแหละที่เข้าใจว่า คนเราอ่ะเวลาเจ็บป่วยอ่ะมันมีความทุกข์ทางกายและความทุกข์ทางใจความทุกข์ทางกายเนี่ยมันเกิดจากอะไรเกิดจากความเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดจากความเสื่อมสภาพไปของร่างกายตามกฎธรรมชาติใช่ไหม ส่วนความทุกข์ทางใจเนี่ยมันคือความหลงผิดใจที่มันหลงไปคิด ไปคิดแล้วมันปรุงแต่ง แล้วมันไม่รู้ว่าจะออกจากความคิดนั้นได้อย่างไร เพราะฉะนั้นกระบวนการตรงนี้เราก็ใช้วิชากรรมฐานเข้าไปเกี่ยวข้อง นี่คือปรากฏการณ์ ของการหลอมรวมสองเส้นทางที่มันไม่เคย ไปด้วยกันได้ทางหนึ่งคือภูมิปัญญา และศาสนาความศรัทธา ทางหนึ่งคือวิทยาการทางการแพทย์ ซึ่งเป็นโลกสมัยใหม่ โรงพยาบาลมีภาระเยอะมากเฉพาะแค่ดูแลคนไข้ดูแลอาหารการกินของคนไข้พระอาจารย์ก็รู้สึกว่ามันเยอะมากเลยนะแล้วขณะที่สวัสดิการของรัฐอันนี้เราไม่ต้องพูดถึงเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้เข้าใจไหมมันเป็นไปไม่ได้ที่รัฐจะมาจ่ายมาจ่ายเงินในการเลี้ยงดูเพราะฉะนั้นอาจารย์เลยรู้สึกว่า น้ำใจที่มีต่อกันต่างหาก ที่มันจะช่วยเยียวยากันได้ง่ายกว่าโดยพื้นฐานแล้วคนไทยอ่ะก็ยังมีน้ำใจที่จะดูแลกันและกันอยู่ที่จะช่วยเหลือกันและกันอยู่ถ้าเราสามารถที่จะดึงน้ำใจเล็กน้อยจากคนส่วนหนึ่งมาช่วยคนอีกกลุ่มหนึ่งมันเหมือนกับพระอาจารย์อยากจะเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าพระเนี่ยคือสะพานบุญที่จะเชื่อมบุญ คือน้ำใจจากคนกลุ่มหนึ่งมาให้กับคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ขาดแคลน ถ้าพระเราตระหนักในตรงนี้ได้อะ อันนี้คือความความพิเศษของพระในสังคมไทยนะบางคนบอกว่ามันใช่กิจสงฆ์เหรอ กิจสงฆ์ควรจะเรียนสองอย่างเขาบอกคันถธุระ กับวิปัสสนาธุระคือเรียนด้านทฤษฎีปริยัติแล้วก็ภาคปฏิบัติของพระ คุณจะปฏิบัติอะไรถ้าคนทุกข์ยากอยู่ข้างหน้าแล้วคุณไม่ช่วยเหลือ คุณไม่ได้ฝึกเมตตาเลยเหรอคุณไม่ได้ฝึกกรุณาเลยเหรอปฏิบัติคืออะไรนั่งหลับตาดูลมหายใจแล้วก็บอกว่าตัวเองไปเห็นโน่นเห็นนี่เหรอ ไร้สาระ สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณธรรมในตัวคุณน่ะที่คุณต้องยกมันขึ้นมาให้ได้ถ้าคุณจะเป็นพระแต่คุณขาดเมตตาและขาดกรุณาเป็นพระไม่ได้หรอก คนทุกข์ยากอยู่ข้างหน้า อย่าว่าแต่คนเลยสัตว์เดรัจฉานลำบากเรายังช่วยเพราะนั่นคือการฝึกปฏิบัติผ่านการฝึกเมตตาและกรุณา ซึ่งมันไม่ใช่ทฤษฎีแต่มันคือการอบรมจิตโดยตรง มันไม่ใช่กิจของพระอะไร มันเป็นทั้งปริยัติ และปฏิบัติในตัว มันไม่ใช่ปริยัติแบบไปท่อง ความเมตตาคือนี่คือนี่ ความกรุณาคือนี่คือนี่ไม่เมตตาคือความรู้สึกในใจของเราเลยที่อยากจะช่วยเหลือเขาพ้นทุกข์ กรุณาคือขวนขวายลงมือทำไปเลย ที่ช่วยเขาให้พ้นจากทุกข์ในขณะเดียวกันเราเรียนรู้สิ่งที่เกิดขึ้นในใจเรา ไปด้วยในตัวอันนี้ต่างหาก คือกิจของพระถ้าใครบอกไม่ใช่กิจของพระพระอาจารย์บอกเออก็เป็นกิจกูก็แล้วกัน
แหม หายสงสัยกันเลยทีเดียว ทั้งหน้าที่บทบาทและงานที่ท่านทำ มันช่างชัดเจนจริงๆว่าไหมครับ
มองดูพระธรรม มองดูพระธรรม
กลับมาดูกันต่อครับว่างานที่ท่านทำได้ให้ประโยชน์อะไรกับชาวบ้านกันบ้างครับ
บทบาทหน้าที่ของนักบริบาลนะคะก็ดูแลผู้ป่วยผู้ป่วยติดเตียงหรือกระทั่งผู้พิการมันจะมีระดับในเรื่องของการดูแลมีหนึ่ง สอง สาม สี่ซึ่งของนักบริบาลนะคะจะดูแลในระยะสามแล้วก็ระยะที่สี่ค่ะระยะประคับประคองระยะสุดท้ายในในเรื่องดูแลจะเอาใจเขามาใส่ใจเราค่ะโดยที่ก็ได้เข้าไปดูเพจของพระอาจารย์เกิดแรงบันดาลใจค่ะก็ได้เห็นการดำเนินงานท่านมีในเรื่องของการบริจาคช่วยเหลือหรือว่าพัฒนาทางด้านคุณภาพชีวิตจิตใจของผู้ป่วยหรือว่าผู้ดูแลเองก็ดีตรงนี้ป้อไม่เคยคิดเลยว่าจะเป็นบทบาทของพระบทบาทตรงนี้มันน่าจะเป็นโดยหลักเลยน่าจะเป็นกระทรวงสาธารณสุขหรือแม้กระทั่งองค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆที่จะต้องคอย support กว่าเขาจะทำโน่นนี่นั่นได้บางเคสก็ dead ไปก่อนแล้วอุปกรณ์มาตามทีหลังอย่างเงี้ยค่ะปอได้มารู้จักกับพระอาจารย์ ทุกอย่างคือคอย support ปอได้ได้ท่วงทันเวลา ไม่ว่าตัวปอเองหรือญาติหรือคนไข้ ทุกครั้งที่ที่เราได้รับ มันคือความสุขค่ะ มันคือความสุข มันคือคำขอบคุณ มันคือรอยยิ้ม มันคือหนึ่ง คือการช่วยเหลือหนึ่งชีวิต ให้เขามี มีชีวิตมีลมหายใจอยู่ต่อไป
ในกระบวนการการดูแลที่พระอาจารย์พูดถึงเนี่ยถ้าไม่ถึงข่าวตายเขาจะฟื้นขึ้นมาอย่างรวดเร็วเพราะว่าอะไร เพราะว่าจิตใจเขาที่แช่มชื่นและมีความสุขมันจะหลั่งสารสุขและสารสุขนั่นแหละที่จะมาพาให้ร่างกายฟื้นตัว เนี่ยคือถ้าไม่ถึงที่ตาย เขาจะฟื้นขึ้นมา อย่างรวดเร็ว แต่ถ้าถึงข่าวตาย ถึงข่าวต้องตายจริงๆ จิตของเขาจะแช่มชื่นเบิกบาน และเป็นสุข พระอาจารย์มักพูดเสมอว่า ถ้ามือซ้ายถือเงิน มือขวาถืออาหาร ถ้ามันมีทั้งสองมือจบ แต่ถ้ามือซ้ายไม่มีไม่มีเงิน แต่มือขวายัง มีอาหาร กินให้ท้องมันอิ่ม แล้วมันจะคิดออกเองว่าเราจะทำยังไงกับชีวิตต่อไป แต่ถ้าลองคิดดูว่า มือซ้ายก็ไม่มีเงิน มือขวาก็ไม่มีอาหาร หมดแล้วชีวิต ใช่หรือไม่ นี่คือแนวคิดของพระปันสุข มันก็เลยเกิดโครงการอีกซ้อนขึ้นมาอีกนอกจากอาจารย์จะแจกอาหารกับกับคนทุกข์ยากทั่วไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่า มันมีปัญหาเกิดขึ้นอีกเป็นปัญหาที่ทุกคนมองข้ามแล้วไม่ได้มองกันมานาน มีลูกๆนักเรียนเราเนี่ย ไม่ได้กินอาหารเช้าก่อนเรียนหนังสือที่ไม่ได้กินเพราะอะไรไม่ใช่เพราะรีบมาเรียน ที่เด็กๆลูกๆไม่ได้กินอาหารเพราะไม่มีกิน
ติดตามพระอาจารย์มาตลอดในเรื่องที่ท่านพระอาจารย์ได้ช่วยเหลือสังคมในทุกๆเรื่องทั้งในเรื่องบ้านวัดโรงเรียนโรงพยาบาลแล้วก็ชุมชนผู้ยากไร้ในทุกๆเรื่องพระอาจารย์จะ สนับสนุนส่งเสริมแล้วก็เมตตาอุปถัมภ์ในทุกส่วนคนที่ไม่ค่อยได้กินข้าวสมัยก่อนตอนนี้กินข้าวอิ่มท้อง อิ่มจนบางคนเหลือเราก็ห่อกลับบ้านให้เด็กได้ไปกินที่บ้านด้วยก็จะเกื้อกูลไปถึงครอบครัวของเขาด้วยเพราะส่วนใหญ่เป็นครอบครัวที่ยากจนอยู่กับตากับยายครับ
เชื่อไหมว่าเด็กบางคนเนี่ยอาหารของเขาเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย มื้อแรกของเขาคือ มื้อกลางวัน ซึ่งเป็นอาหารฟรีโรงเรียนมีอาหารกลางวันฟรีใช่ไหม กลายว่าเด็กรอกินอาหารกลางวันอะ และเด็กบางคนเนี่ยครู เอาอาหารที่เหลือเนี่ยตักใส่ถุงให้เอากลับไปกินบ้านตอนเย็น นี่คือปัญหาสังคมที่มัน มันมันถูกกลบเอาไว้ถูกซ่อนเอาไว้โดยที่ไม่มีใคร ไม่มีใครใส่ใจที่จะสนสนใจดูแลด้วยซ้ำ
ในสังคมไทยเนาะโดยเฉพาะสังคมไทยอีสาน วัดยังเป็น ที่รวม พระยังเป็นแก่นใจ เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ตามต้องมีแก่น ต้นไม้ที่ที่ที่ไม่มีแก่นก็อยู่ได้แต่การใช้ประโยชน์หรือความยั่งยืนเนี่ยถ้าเทียบกับต้นไม้มีแก่นก็ต่างกัน ก็เหมือนกันคนก็เช่นกัน
สิ่งเหล่านี้เราต้องการซึมซับเข้าไป ในตัวของเขาไม่ใช่การจำ แต่เราสอนเขาเป็น ผ่านกระบวนการเสร็จแล้วเราก็ใช้สื่อในการสร้างแรงบันดาลใจ คือเราต้องมองว่า สื่อหรือว่าระบบของโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้คำว่าปฏิเสธไม่ได้ของพระอาจารย์คือยังไงมันเข้ามาในชีวิตแต่ปัญหาคือคนเลือกที่จะเสพเมื่อคนเลือกที่จะเสพกับมันเราจะเป็นทาสมันแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามสอนให้เขารู้จักว่าจริงๆแล้วมันถูกสร้างขึ้นมายังไงเราจะเอามันมาให้เกิดประโยชน์อย่างไรเขาเรียกว่า เมื่อใดก็ตามที่คุณรู้จักสื่อแล้วคุณทำสื่อเป็น คุณจะไม่เป็นทาสสื่อให้เขาค้นหาความดีแล้วไปถ่ายทำตัดต่อแล้วนำเสนอในวงกว้าง คนที่มองความดีคนอื่นเป็นพร้อมที่จะเชิดชูความดีคนอื่นได้ก็แปลว่าเขามีดีอยู่ในตัว ก่อนที่เขาจะมองคนอื่นเป็นเขาต้องมองความดีตัวเองเป็นก่อน พัฒนาดีในตัวเขาขึ้นมา อย่างน้อยๆเขาเรียกว่ามุทิตาจิต จิตที่ยินดีกับผู้อื่นได้เพราะฉะนั้นเมื่อเขาไปมองเห็นความดีคนอื่นได้ ก็แปลว่าเขามีใจที่เป็นมุทิตาจิตแล้วคุณจะทำสื่อมาหนึ่งเรื่อง คุณต้องคิดตั้งแต่ต้นทางยันปลายทางในขณะเดียวกันระหว่างเดินทางคุณต้องหารายละเอียดกับมัน คุณต้องมีการวางแผนที่สำคัญมันทำคนเดียวไม่ได้ มันต้องทำเป็นทีม วันทุกขั้นตอนมันคือการสร้างกระบวนการคิด สร้างกระบวนการทีม สร้างการคิดให้เป็น ใช้ความคิดเป็น นำเสนอความคิดได้ นี่คือการสร้างภาวะผู้นำ ให้เกิดขึ้นในใจเขา
นับว่าท่านมองเข้าไปลึกถึงปัญหาจริงๆและก็ลงมือทำเพื่อเป็นแบบอย่างให้กับเด็กให้กับสังคมแถมไม่ใช่แค่ชั่วครั้งชั่วคราวแต่ท่านมองถึงความยั่งยืนของทุกคน เห็นแล้วก็อดชื่นชมในความงดงามไม่ได้จริงๆครับ กับสิ่งที่ท่านปรารถนาที่จะสอนให้คนเข้าใจมีสติรู้จักตัวเองและกลับมารู้สึกตัวและใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ขอขอบพระคุณพระครูบวรวีระวงศ์หรือพระอาจารย์คันชิตอกินจโนแห่งวัดวีระวงศารามจังหวัดชัยภูมิ พระอีกรูปที่ได้ทำสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับผู้คนชุมชนด้วยความตั้งใจและจริงใจ อย่าลืมติดตามชมพระธรรม เลิฟกดไลค์ใช่กดแชร์และ Subscribe กันด้วยนะครับ